สวัสดีจ้า วันนี้นะเราก็เป็นวันศุกร์แล้ว แต่เราออกไปไหนไม่ได้ เพราะว่าเป็นช่วงโควิด-19 เราก็ต้องมีการ drink กันนิดหน่อยตามภาษาเนาะแบบว่าเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานก็ต้องมา drink กันสักนิดนึงแต่ว่ารอบนี้เราจะไม่ให้หัวรานะ เราจะมีการเขาเรียกว่า featuring ในส่วนของเครื่องดื่ม โดยวันนี้ตัวตั้งต้นของเราเป็นอะไร แล้วก็ส่วนผสมของเราเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน
One, two, three, come on!
กลับมาแล้วจ้าวันนี้นะคะ อย่างที่เราบอกไปว่าเราจะหาความอร่อยอร่อยกับการ featuring ของตัวตั้งต้นที่เป็นแอลกอฮอล์1ตัว ต้องขอบอกก่อนเลยว่าวันนี้นะครับ ความอร่อยอร่อยนั้นจะดีไม่ดีเนี่ย เราก็จะทำด้วยการ search จาก Google ส่วนหนึ่ง แล้วก็ทำให้น้องสาวของปรินเตอร์เนี่ยเป็นคนเลือกให้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวตั้งต้นของเราเป็นอะไร ตัวตั้งต้นของเราครับเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งครับ ขึ้นต้นด้วยคำว่าสะลงท้ายด้วยคำว่าน็อกเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีรูปร่างลักษณะประมาณ 8 นิ้ว ในส่วนของกระบอกแต่อาจจะใหญ่กว่าเพราะว่าเราไม่เคยลอง แต่บอกเลยอุ้ย เห็นหรือเปล่าวะ ต้องบอกแล้วเราไม่เคยลองแต่ว่าอันนี้นะครับแอลกอฮอล์อยู่ที่ประมาณ 7% ถามว่าถ้าคนที่ไม่เคยดื่มเลยเนี่ยสำหรับแอลกอฮอล์ตัวเนี้ยนะก็จะถ้าได้ยินชื่อในลักษณะที่เป็นขวดใสๆก็จะมีความรู้สึกว่ามันแรงมันแรงเลยในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเราเคยริมรสแล้วเนี่ยในรูปแบบกระป๋องมันจะทานง่ายหน่อยเนื่องจากเขาเนี่ยได้ทำการผสมมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งอันนี้เป็นตัวผสมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะอร่อยมากน้อยแค่ไหน ถ้าไปผสมกับเครื่องดื่มอื่นๆแล้วสไปร์จ้า ซึ่งสไปร์เนี่ยต้องใส่ถุงนะจ๊ะแต่คราวนี้แต่หลังๆเราก็ใส่นะ เพราะว่าเราอันตรายเนาะ นี่เราจะผสมสไปร์ในปริมาณที่2:1เนาะก็คือเราจะเทตัวเพิ่มความหวานให้กินง่ายนะ ตัวนี้แล้วเราก็จะเทตัวเครื่องดื่มตั้งต้นของเรา โอ๊ย บอกเลยว่าลักษณะเนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยกินนะสีมันจะเป็นแบบนี้นะกลิ่นมันจะหอมๆกลิ่นมันจะรู้สึกว่า รู้เลยกินรู้เลยว่ามีแอลกอฮอล์แน่ๆแล้วก็มันจะมีความหวาน อ่ะนี่สไปซ์เนาะอันนี้2อันนี้1เดี๋ยวเราจะผสมกัน สูตรที่1ผสมสไปซ์จะเป็นอย่างไร นี่สีเหลืองนะมันมีความหวานขึ้น กินง่ายขึ้น หวานขึ้น กินง่ายขึ้น หวานขึ้น มีแต่กลิ่นสไปซ์10กับโปรดเนี่ยสำหรับการผสมแบบนี้เราให้8กับโปรด อันนี้กินง่ายอีกหนึ่งสำหรับพี่น่าจะเป็นผู้หญิงและคนที่ไม่เคยกินและคนที่ไม่ชอบกลิ่นของเจ้าตัวนี้ตั้งแต่แรกพอผสมนี้ปุ๊บอันนี้กินง่าย แต่รู้ว่ามีแอลกอฮอล์เนี่ยวิ่งแล้วปื๊ดลงนี่แหละ อ่ะ เป็นไงสำหรับตัวนี้8กับโปรดจ้า ในส่วนของเครื่องดื่มที่2ของเราเป็น ปาร์ตี้ เดี๋ยวเราเทนี้ก่อนนะจ๊ะอัตราเท่าเดิมจะครึ่งครึ่งอย่างครึ่งครึ่ง กินเป๊ปซี่มาก่อนกินเป๊ปซี่มาโรคกระเพาะมาเลยกินแบบนี้ โอ้ยมีแต่เป๊ปซี่ อ่ะความอร่อยประมาณ7กับโปรด ไม่ได้ว้าวมาก มีความเป๊ปซี่เลยแต่มีความแบบแอลกอฮอล์เหมือนชะนีเดินเข้าไป ในอีสานลำเพลินเอาเป๊ปซี่ผสมเหล้าใส่น้ำแข็งแล้วนั่งมองผู้ชายจนเพื่อนกินหมดแก้วแล้วเพื่อนบอกว่าให้หมดแก้วแล้วก็กินปุ๊บเนี่ยรสชาติในเนี้ยเหมือนอันนั้นเลย